สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดศรีวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมร้านบ้านย่าการ์เด้นนะครับ วันนี้มีไม้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมคร่าวๆนะครับ มีตระกูลลิ้นมังกรนะครับ แล้วก็ บัลลังก์เจ้าสัวก้านส้มก็มีนะครับสวยมากๆเลยกุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ เศรษฐีก้านป่องนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ พอดีไมค์ตัวเดิมผมหายนะครับเอาเลยกลับมาใช้ไมค์ตัวเดิมนะครับ ไมค์แบบซื้อก่อนหน้านี้ที่มันช็อตๆนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวเดิมไปก่อนนะครับ ไมค์หายนะครับ ตัวที่แพงนะครับ บุษราคัมสวยมากๆนะครับ วันนี้มีเศรษฐี เงินหนานะครับ
นาดา
ด่างด้วย สวยมากแล้วก็กวักมรกตนะครับ โอ้ด่างสวยมากๆด้วยนะครับมอนเตอร่าก็มีนะครับ เศรษฐีเงินหนาใบกลมโอ้แข็งมากนะครับ ไตคัลเลอร์นะครับลายดีมากๆนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคากันเลยนะครับ พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
0896731637 ค่ะ add ไลน์ได้ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ
ค่ะ
มีเพจไหมครับ
ก็มีเพจบ้านยาการ์เด้นมี
ครับ
YouTube บ้านยาการ์เด้นค่ะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ใครไม่สะดวก add ไลน์ก็สามารถทักไปที่เพจได้นะครับเพจบ้านย่าการ์เด้นนะครับ
ใช่ ค่ะ
มาชมค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ
ค่าส่งเริ่มต้นที่100บวก20
ครับผมเป็นส่งตะกร้า
ส่งตะกร้าค่ะ
เท่านั้นนะครับ เป็นไม้ด่างนะครับ
ใช่
มาชมกันเลยตัวไหนก่อนดีพี่
เอาตัวไหน
ข้างบนก่อนใช่ไหม
ข้างบนก่อนก็ได้
เศรษฐีเงินหนาก่อนดีกว่าวันนี้เรามาใหม่นะครับเศรษฐีเงินหนามาใหม่สวยๆเลย
เศรษฐี ใช่ เศรษฐีเงินหนา เงินหนา999 บาท เลขสวย
โอ้ยราคาดีมากนะครับ แล้วคือด่างสวยมากเลยนะครับ
ค่ะยกยอดได้แล้ว น่าจะยกยอดได้แล้วพอ
ฟอ ร์มดีฟอร์มดีมาก
แต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ เอาไปก็คือไปตั้งได้เลย
ครับ แล้วก็
อันไหนนี่อันนี้ orange orange กำลังสีส้มอากาศเขากำลังได้สีส้มเลย
ครับ
อันนี้800เหมือนเดิม ยกยอดได้แล้ว
Pink Orange นะครับ
ค่ะ Pink Princess orange อันนี้ ออเรียใบใหม่มาด่างนะคะ อันนี้300เหมือนเดิม
4 ใบ
ใช่
300นะครับ
รอบที่แล้วมาเป็นหลอด รอบนี้ใบกลางแล้ว
กวักมรกตนะครับชุดใหม่เนาะพี่
กดอันนี้ อัน ใช่ชุดใหม่
ชุดใหม่นะครับตัวนี้สวยมากๆเลยด่างสวยมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
890ค่ะ
โอ้ราคาดีนะครับเพราะว่าเขาด่างสวยมากนะครับ
มีช้ำน้ำหน่อยช่วงนี้
แล้วคือครับแล้วคือด่างทุกกิ่งทุกก้านเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
นี่ครับก้านก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
90 ต้นเล็ก350
350 บาทนะครับ
ใช่
ด่างสวยมากๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับพี่
350เหมือนกันอันนี้จะมีหน่อแล้ว
350 บาท
หน่อกำลังแทง อยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ฝั่งนี้นะครับ อ๋อนะครับนิดนึง แล้วก็มาที่ภูฉลุด่างนะครับ
ด่างขาว อันนี้350
ครับ350 บาทนะครับ
อันนี้เพิ่งมาเลย บุตรเหลืองตัวนี้ที่650ค่ะ
650 บาทนะครับอู้ด่างดีเนาะพี่
ใช่ มันจะ หลุดใบใหม่ หลุดใบใหม่ใบใหม่เขาจะไม่ด่างแต่เอาไปลุ้นยังไงเดี๋ยวเผื่อเขาวน ไม้ด่างเนาะต้องลุ้น <laughs> ลุ้นทุกใบ
ใช่ครับ
บางทีมันก็สลับด่างแต่ถ้าใบ บางทีอะช่วงเนี้ยคือมันช็อตตอนที่เขาชำ
ครับ
เขาจะเขียวเหมือนเขา ทำให้ตัวเองเขียวเพื่อปรับสภาพ ให้เลี้ยงตัวเองได้
อืม ครับ
แต่ที่บ้านหลุดเขียวต้นที่แล้วไลที่แล้วหลุดใบหนึ่ง ใบใหม่ก็กลับมาด่าง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะครับต้องคนที่เข้าใจไม้ด่างนะครับ
ใช่ ใช่ไม้ด่างคนที่เข้าใจไม้ด่าง
กระถางนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้900
900 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ
900ต้นใหญ่เลยรอบนี้ ไม้มีตำหนินิดหน่อย
ครับ มาต่อกันที่เบอร์เบิลมาร์คนะครับ
อะไร เบอร์เบิลมาร์กมีอยู่4กระถางกระถางละ50
50 บาทนะครับ
50ไม้ทำเอง ไม้ทำเองก็จะราคาถูกหน่อย มี4กระถาง
นี่นะครับ กระถางละ50ไซส์ใหญ่ๆเลยใครยังไม่มีเก็บนะครับก็สามารถ
ใช่
เก็บได้เลยนะครับราคาดีมากเมื่อก่อนใบละ400-500เป็นพันนะครับ
ใช่ เมื่อก่อนซื้อใบเดียว700
แล้วก็เศรษฐีเงินหนาใบกลมครับ
อันนี้อยู่ที่490
490สูงประมาณนี้นะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวใบช้อนนะคะ ใบเขาจะกลม
สวยมากครับ ไฟคัลเลอร์ครับ
ไบคัลเลอร์กระถางละ100ไม่รวมกระถางขาวนะ
ลายสวยมากเลยนะครับลายดีมากๆถ้าเก็บก็ต้องเก็บลายแบบนี้นะครับไฟคัลเลอร์นะครับ
ค่ะ
กระถางละ100 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับทอถ้ำ
ต่อถ้ำก็100
100 บาทนะครับไม่รวมกระถางขาวนะครับ
ไม่รวมกระถางค่ะ กระถางต่างหาก35 บาท
ครับ แล้วก็
อันนั้นเป็นโอกินาวา
ครับ
กระถางละ50
50 บาทนะครับ
ใช่
น่ารักตะมุตะมิมากครับ ราคาเบาๆ
อันนี้จะขอที่70ละกัน เขาด่างดี
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย70 บาทนะครับตัวนี้เราใส่มูล
ใช่ มูลใส่มูลด้วงที่บ้านผลิตด้วง
ด้วงเนาะพี่ ใช่ครับที่บ้านมีด้วงขายด้วยเนาะพี่ทำด้วงขายด้วยนะครับ
ก็เลยใส่มู ลด้วงใช่ ใช่
ด้วงที่เขาใช้
ชนทางภาคเหนือใช่
ชนกันนะครับนี่นะครับ สรรพคุณก็จะประมาณนี้นะครับ มีปริมาณอินทรีย์วัตถุ สูงนะครับ อินทรีย์ในดินนะครับสูงนะครับถึงจะ 37.2% เลยนะครับ ช่วยปรับความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับและปรับคุณสมบัติของดินได้ดีนะครับตัวนี้เป็นธาตุอาหารมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับแทนโอ้พี่ใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี
ใช่ ใช่
เทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี
เป็นออร์แกนิก 100%
สูตร15นะครับ โอ้ดีมากครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับ นี่ถุงละ10 บาทนะครับ
ถุงละ 10 บาท
อันนี้คือบดเนาะพี่
ใช่มีแบบบดกับแบบเม็ด
อัน นี้คือแบบเม็ดเขาจะเป็น
ใช่ เป็นใช่จะแข็งนิดนึง
แข็งๆนิดนึงนะครับนี่นะครับ
อาจจะมีไอน้ำนิดนึงเพราะว่าอากาศมันชื้นช่วงนี้
ตัวนี้เขาก็จะให้กินพวกใบก้ามปูเนาะพี่เพราะฉะนั้นเขา
ใช่ใบก้ามปูขี้วัว ขี้เลื่อย
ก็เลยแบบว่ามีธาตุอาหารนะครับ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เป็นหูช้างด่างเหลือง
หูช้างด่างเหลือง50 บาท
ครับลายดีมากครับ
อันนี้มิ้วคอมเฟติก อันนี้50
ครับ เศรษฐีเรือนนอกนะพี่ตัวนี้
ใช่อันนี้กระถางละ35
ครับ ตัวนี้เป็น
กวัก กวักพระพรหมบ้าน ด่างเหลืองอันนี้เอาไปแค่150พอเพราะว่าใบใหม่เขายังไม่มาเนาะมันหลุด
ไปรุ่นด่างนะครับเป็นรุ่นด่าง
ด่าง ใช่ อันนี้200อันนี้จากที่เขาหลุดเขียวมาแล้วเขากลับมาด่างฮาร์ปเลย
สวยมากครับ200 บาทเท่านั้นนะครับราคาดีด้วยนะครับเนี่ยครับใบใหม่มาสวยมากๆนะครับ
ใช่
ใบเก่าก็สวย
มันใบเขียวเขาจะช็อต ระหว่างการชำ อากาศมันร้อนที่ผ่านมาเขาก็เลยชะงัก
ผมมาสะดุดตาที่ตัวนี้ชอบมากครับตัวนี้คือแบบชอบมากๆเลย
อันนี้ประกายดาว
ทำไมสวยมากพี่
กลาย กิ่งกลาย
โอ้โหลายดีมากบอกเลยครับแล้วก็ชมพูสวยมากๆตัวนี้เชียร์เลยนะครับนี่นะครับ
อัน
รากอะไรดีไปหมดเลยนะครับ
รากเต็มกระถาง
โคนใหญ่ๆเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ 200ค่ะ
200 บาทโอ้ราคาดีมากครับเพราะว่าเขาด่างชมพูนะครับ
อันนี้ไหลเหลืองสองต้น อันนี้เอาที่50 บาท
50 บาทนะครับเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้นะครับ
สนาดูด่างสนาดูแคะ
ช นาดูแค่ด่างนะครับ
กระถางละ100มีสองกระถาง
100 บาทนะครับ ก็สวยนะครับ เมื่อก่อนอันนี้ก็แพงเหมือนกัน อันนี้
อันนี้ลิ้นมังกรแคะ
ลิ้นมังกรแท้เท่าไหร่ครับ
กระถางเล็ก50กระถางใหญ่กระถางละ80
50 80 บาทนะครับ
อันนั้นมีลูกหมดแล้วสองกระถาง
คุ้มมากครับ80 บาทนะครับ เศรษฐีก้านป่องครับ
เศรษฐีก้านป่อง170
ครับหรือเรียกว่าเป๋าตุงนะครับ
ใช่ อันนี้170มีสองกระถาง
ตัวนี้เวลาเขาโตแล้วสวยมากๆเลยนะครับก้านเขาจะกลมๆแบบใหญ่ๆขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ กลมๆป่อง
ใช่ครับสวยมาก
ๆรอบที่แล้วมันมีด่างแต่อันเนี้ยอันนั้นเป็นเลื้อยเนาะ
ใช่ครับตัวนั้นเป็นด่าง
อันนี้ตัวอันนี้ใช่ไม่ใช่ตัวเลื้อย
ครับ อยู่บ้านผมสวยมาก จนไม่ได้ขายนะครับเก็บไว้ชม
อันนี้กุมารแดงเรียกทรัพย์
ครับ
หรือกุมารส้มอันนี้กระถาง150
150บาท
กระถาง8 นิ้วนะคะ
ครับ
มีสองกระถางสองฟอง แล้วก็มาการส้ม การส้มกระถางละ200
โอ้โหสวยมากฟอร์มดีมากเลยนะครับก้านส้มนะครับ
200มีสองกระถาง
อันนี้ก็สวยนะพี่โยสวยมาก นะครับฟอร์มดีมาก
อันนี้รวยทรัพย์ น่าจะเป็นตัวมาเบิล
เศรษฐีรวยทรัพย์ด่างนะครับ
ใช่ 150
150 บาทนะครับ ลายดีด้วยนะครับแล้วก็สวยมากๆแล้วก็ต้นนี้ชื่ออะไรนะครับ
แล้วก็อะไรอะ
ซูก้าอะไรนะก้าก้า
อะไร มายูก้า
ครับ จำชื่อไม่ได้
มายูก้าจำชื่อแม่ค้าก็ยังจำชื่อไม่ได้ยังมีสองต้น150เหมือนเดิมยังไม่ออกเลยคือเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวดอกเขาก็จะเริ่มออก
ครับ ตัวนี้มีดอกด้วยนะครับ
ใช่มีดอกด้วยดอกเขาจะเหมือนดอกซากุระดอกเล็กๆ
น่าสนใจมากเลยครับ เป็นตระกูลสนนะครับ
ไป search ในเน็ตก็ได้มายู มาลูก้า
ครับ แล้วก็
อันนี้
มาที่ ต้นรักเจ้าสัว
เจ้าสัว เขียว รอบที่แล้วขาย180รอบนี้ขายไปที่150ละกันลด
150 บาทลดไป30 บาทนะครับ
เดี๋ยวมันมี
แม่ค้าลดให้สุดๆแล้วเนาะพี่รอบนี้
ใช่ รอบนี้ลดสุดแล้วไซส์ใหญ่กระถางแปด
เพราะว่ามันไซส์ใหญ่นะครับกระถางไซส์8 นิ้ว
มีสองยอดเหมือนจะมีสองยอดสองกระถางเลย
นะครับเริ่มออกดอกแล้ว
โอเค
มีอีกไหมครับมีหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
กล้วยมีคนรับไปแล้ว
ครับใครสนใจไม้นะครับร้านพี่ก้อยบ้านย่าการ์เด้นนะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ